One, two, three, come on!
เปมา เปมาเปข้ามไปเข่าแล้วก็เป เปขวาโดยหน้าซ้าย เปขวาโดยหน้าซ้ายหน้าขวาของเมืองปักหน้าซ้ายของเมืองปักโมงออกไป เสิร์ฟมาดีครับบอกมาเลยนะครับรอให้นะครับรอให้รอให้ครับรอให้ แปกลับคืน ลูกออกครับเป็นแต้มของเมืองปักไหมงาม เสิร์ฟย้อนมา ลูกนี้เปมาเปข้ามไปเข่าแล้วก็เป เปขวาโดยหน้าซ้ายหน้าขวาของเมืองปักหน้าซ้ายของเมืองปักโมงออกไป เป็นแต้มของมัธยมปักครับ
สิบสี่สาม
สิบสี่สาม
Wow.